งานพิธีไหว้ครูยกครูใหญ่ท่านพ่อแก่ตำหนักท่านพ่อปู่ฤาษีพระเพชรฉลูกัณฑ์ ศิษยานุศิษย์และผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านร่วมงานไหว้ครูท่านพ่อปู่ฤาษีพระเพชรฉลูกัณฑ์ ร่วมพิธีไหว้บรมครูท่านพ่อแก่ปู่ฤาษีทั้ง 186 พระองค์ ในวันที่ 13-14 มีนาคม พ.ศ. 2566 ณ บ้านเลขที่ 60/252 บ้านเอื้ออาทรศิรา4 ซอย 3 ศิษยานุศิษย์และผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านเข้าร่วมพิธีไหว้ครูประจำปี 2567 โดยพร้อมเพรียงกัน จุดประสงค์สำคัญในการไหว้ครู เพื่อเป็นการขอขมาต่อคุณบิดามารดา ครูอาจารย์ ท่านพ่อแก่ ที่เราได้ประมาทพลาดพลั้งลบหลู่ครูท่าน จะด้วยกายก็ดี จะด้วยวาจาก็ดี จะด้วยใจก็ดี จะด้วยเจตนาก็ดี มิเจตนาก็ดี รู้เท่าถึงการก็ดี รู้เท่ามิถึงการก็ดี จะตั้งใจก็ดี มิได้ตั้งใจก็ดี ในหนึ่งปีที่ผ่านมาเพื่อขอให้ท่านอโหสิกรรมให้แก่เรา และทั้งเพื่อเป็นการขอพรน้อมนำคุณบารมีแห่งบิดามารดา ครูอาจารย์ ท่านพ่อแก่ ปู่ฤาษีทั้ง 186 พระองค์ องค์เทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอัญเชิญอยู่เหนือเกศา เพื่อเป็นสิริมงคลยิ่งนักแล ศิษย์ที่มาร่วมพิธีเพื่อเสริมบารมีเสริมสิริมงคลในวันนี้ก็มีพอสมควรด้วยเรื่องเศรษฐกิจไม่ดีด้วย ตอนนี้ข้าวของแพงทุกอย่างทำให้คนไม่มีกำลังด้วย ให้ตัวเองในวันนี้มีลูกศิษย์มาเนืองแน่น เหมือนทุกปีที่ผ่านมา ตีสมเด็จรายงาน
โอมขอบาขอกูจะครอบทั้งแผ่นฟ้าและแผ่นดินกูจะครอบ ทั้งพระสมุทรและสายสิญจน์กูจะครอบทั้งพระอินทร์และพระพรหมกูจะครอบทั้งพระยมและพระกาลกูจะครอบทั้งเถิงจตุคบาลทั้ง16กูจะครอบลูกกู